สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สื่อของรัสเซียออกรายงานว่ารถบัสโดยสารประจำทางซึ่งมีผู้โดยสารราว 20 คนฝ่าด่านกีดขวางและตกลงไปในแม่น้ำใจกลางกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 7 คนและผู้โดยสารอีก 6 คนได้รับการช่วยเหลือแต่อยู่ในอาการสาหัสโดยภาพวงจรปิดที่เผยแพร่โดยสื่อรัสเซียจับภาพรถบัสคันดังกล่าวกำลังเร่งความเร็วและคนขับรถโดยสารสูญเสียการควบคุมรถและได้เลี้ยวหักศอกไปบนสะพานชนเข้ากับรถคันอื่นก่อนที่จะชนเข้ากับสิ่งกีดขวางและตกลงสู่แม่น้ำอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้เปิดเผยว่าเจ้าของรถบัสจะต้องเสียค่าปรับจากการละเมิดต่างๆโดยคนขับรถบัสถูกตำรวจควบคุมตัวขณะที่ภรรยาของเขาได้บอกกับสื่อรัสเซียว่าสามีของเธอนั้นถูกผู้จัดการบังคับให้ทำงานกะเช้าหลังจากที่ได้ทำงานติดต่อกันกว่า 20 ชั่วโมงโดยไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่